สวัสดีค่ะพบกับช่อง Ginza Variety อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับตาลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงพูดเรื่องต้นไม้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตาลก็ไม่ได้เป็นมือโปรอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าตาลก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้แล้วงอกงามได้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ตาลก็แนะนำไปแล้วนะคะ เรื่องการวัดค่า pH ในดินนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ตาลก็จะมาแนะนำการวัดค่า pH ในน้ำบ้างนะคะ เพราะว่าการรดน้ำต้นไม้นะคะ มันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงค่า pH ในดินได้เหมือนกันนะ อย่างที่ตาลบอกไปนะคะ เครื่องวัดอะไรแบบเนี้ย มันควรที่จะซื้อของดีหน่อยนะคะ ราคาแบบให้มันโอเคกับคุณภาพให้มันแบบสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ซึ่งราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ เอ่อ หกเจ็ดร้อยขึ้นไปจนถึงพันนะคะ บางยี่ห้อก็ปาไปนู่น สามสี่พันก็มีนะคะ อันนั้นคือแบบพวกเกษตรกรมืออาชีพซีเรียสเลยนะคะ เขาจำเป็นจะต้องใช้มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตาลจะมารีวิวตัวนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้ที่ตาลใช้อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทซื้อจาก Shopee หรือ Lazada ก็ได้ เดี๋ยวตาลทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ตาลอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่ตาลจะมาใช้เครื่องนี้นะคะ ตาลเคยใช้อีกเครื่องหนึ่งที่ราคาถูกกว่านี้นะ แล้วมันก็วัดไม่ค่อยตรงนะคะ พอวัดไม่ตรงปุ๊บ มันอาจจะเสี่ยงในการทำให้ต้นไม้ของเรามีปัญหานะคะ ตาลก็เลยอัปเกรดมาเป็นตัวนี้ ซึ่งตาลก็ ไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวที่ดีที่สุด มันต้องแพงกว่านี้อีกนะคะ สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเจ็ดร้อยเป็นราคาที่ตาลรับได้ แล้วก็พอตาลใช้แล้วเนี่ย ตาลรู้สึกว่ามันก็แม่น แม่นกว่าอันเก่านะคะ แล้วก็ต้นไม้ของตาลก็เติบโตนะ แตกกิ่งแตกก้านสวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวตาลจะมาวัดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ พอเปิดฝาออกมาก็ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ มันเขาเรียกว่าอะไรเซนเซอร์เหรอ ในการในการที่เราจะใช้จุ่มลงไปในน้ำอ่ะ แล้วพอเราจุ่มไปน้ำปุ๊บ มันจะมันก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะวัดได้สองอย่าง ก็คือวัดค่า pH แล้วก็วัดอุณหภูมิของน้ำนะคะ อ่ะใช้ใช้อันนี้ใช้ถ่านนะคะ ก็ถ่านอันนี้นะคะเขาจะแถมมากับตัวเครื่องเลยนะ น้ำนะคะที่ตาลใช้รดต้นไม้นะคะ ทุกต้นเลยนะ ทุกต้นเลยก็คือตาลใช้น้ำประปา เอามาเทใส่ถัง แล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งวัน คลอรีนมันก็จะระเหยหายไปนะคะ ก็เราถึงจะเอาน้ำอันนี้ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่วัดนะคะ ถ้าเราไม่วัดค่า pH นะคะ น้ำอ่ะมันส่วนใหญ่จะแบบมันจะออกด่างๆ ก็คือแบบ เกินเจ็ดอะค่ะ ก่อนที่จะใช้งานนะคะ เราต้อง calibrate ก่อนนะคะ แต่ว่าพอดีเครื่องนี้ตาล calibrate ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้วันหน้านะคะ เดี๋ยวตาลสั่งผง calibrate มา แล้วเดี๋ยวตาลจะมาทำคลิปสอน calibrate ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวตาลจะมาวัดค่า pH ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ตาลก็เปิดนะคะ ก็เตรียมน้ำเอาไว้นะคะ น้ำที่ตาลจะลดนะคะ ตาลก็วัดก่อน แล้วก็รอให้ตัวเลขมันวิ่งไปจนกว่ามันจะนิ่งๆนะคะ โอเค ตอนนี้ตัวเลขก็เริ่มที่จะนิ่งๆแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหนึ่ง นะ ซึ่งมันก็ยังเป็นด่างอยู่นะคะ ค่าเวลาเราอ่านนะคะ ค่าบนมันก็คือค่า pH นะคะ มันเขียนมาอยู่แล้วนะ ข้างล่างก็จะเป็นอุณหภูมิของน้ำค่ะ เราก็จะมาแก้ความเป็นด่างของน้ำกันนะคะ ด้วยการใช้กรดไนตริกเจือจางนะคะ ในการที่จะปรับค่า pH ให้มันลดลงนะคะ ก่อนใช้ตั้งก็เขย่านิดนึง แล้วก็ค่อยๆหยดทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆวัดไปนะคะคนนะคะ คนพอคิดว่าคนได้ที่แล้วเราก็มาวัดใหม่ แต่ก่อนที่เราจะวัดนะคะ เราต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะตรงนี้นะ เช็ดก่อน เอาเสื้อนั่นแหละเช็ด จุ่มลงไปใหม่โอเค มันน่าจะน้อยกว่า หกจุดห้า นะ เดี๋ยวตาลขอเติมตัวนี้ค่ะ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ สำหรับทำให้ค่า pH นะคะ เป็นด่างมากขึ้นนะ ค่อยๆหยดเหมือนเดิมนะคะ ก่อนวัดทุกครั้งก็เช็ดตรงนี้ให้แห้งก่อนนะคะ ผ้าสะอาดนะคะ นี่ก็เสื้อสะอาดเหมือนกันอืมพอใส่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น หกจุดแปด นะ จริงๆ หกจุดแปด นั่นแหละ มันคือค่า pH เป็นกลางนะคะ แต่ว่าพืชบางชนิดนะคะ อาจจะชอบอยู่ที่ หกจุดห้า นะ เมื่อกี้นะคะ วัดค่า pH ได้ หกจุดแปด นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นด่างนะคะ แล้วก็ไม่เป็นกรดนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบน้อยกว่านี้เพื่อนๆก็สามารถค่อยๆปรับค่อยๆเติมลงไปได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พืชแต่ละชนิดนะคะ อาจจะต้องการค่า pH ที่ต่างกันนะคะ เพื่อนๆก็ไปศึกษาดูนะคะ ว่าเพื่อนๆปลูกพืชชนิดไหนอยู่นะคะ แล้วต้องการค่า pH ที่เท่าไหร่ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะคะ สรุปนะคะ คลิปที่แล้วที่ตาลพูดว่าเรื่องมือร้อนมือเย็นนะคะ คนมือร้อนปลูกต้นไม้ไม่ได้ คนมือเย็นปลูกต้นไม้ดี ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เลย อยู่ที่ความรู้นะคะ แล้วก็อยู่ที่การวัดค่าต่างๆ ในการปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ ก็ตาลก็ได้รวบรวมนะคะ พวกเครื่องมือในการวัดต่างๆ รวมทั้งกรดแล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ มาไว้ที่ข้างล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากซื้อตามนะคะ ก็ลองไปดูได้ค่ะ ที่ description ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย